The Couple Road กลับมาแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่หายไปนานเนาะใช่จ้ะนานมากอ่ะวันนี้เราจะพาเดินทางไปตามหาสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาแห่งที่สามกัน นั่นก็คือพุทธคายา สถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั่นเอง โดยเราจะเดินทางจากกุสินาราไปที่พุทธคยาเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ แปด ชั่วโมงนะ ไปดูกันว่าระหว่างทางจะเป็นยังไงและเราจะเจออะไรบ้าง ตามเรามาเลยจ้า
เป็นเหมือนทุ่งนานะสวยมาก มาให้นะ Blanket Blanket Okay, thank you. Okay, bed sheet. อืม Business class ชัด
Second class.
ๆ Wow, for me it's business class. เหมือนเขาเดิน He just walk like that, but I think he will know how to survive. He living here for so long and he's still alive, so
Maybe. Yeah, but those who are not alive, they are burned in Varanasi.
Varanasi.
<laughs> Those who didn't make it. It's true. This one maybe was lucky, or maybe crossing the first time.
ระหว่างทางก็นอนดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินบนรถไฟกันเนาะ ฟินมาก
วันนี้เราจะนอนที่กายาหนึ่งคืน แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยไปโบสถ์กายานะ บ่ไหวแล้วเมื่อยฉี่มากคนฉี่เยอะมาก โอ้ย นี่ยืนฉี่กันอย่างนี้เลย ข้างๆเลยเนี่ย จะไม่ให้เหม็นได้ยังไง ในที่สุดเราก็ได้ตุ๊กตุ๊กมาสองร้อยกิโลเมตร มาสองร้อย อ๋อมีคนขึ้นมานะ แชร์ ฮัลโหล ฮัลโหล อันเนี้ยเราไม่ได้แชร์เราเหมา ว่า เขาบอกว่าสองคนนี้ขึ้นได้ไหม School. อ๋อ อ๋อเขาไปโรงเรียน แล้วโรงเรียนอยู่ที่โบสถ์กายาที่เราจะไปพอดี เราก็เลยให้เขาขึ้นมาด้วย Entrance for your school. Okay, good luck. All the best for your exam. Bye bye, bye bye. เอาเขาจ่ายตังค์ด้วย ไม่ใช่เพื่อนจ้ะ Bye, good luck. อันนี้ไกลๆที่เราเห็นตรงโน้นเป็นสนามบินนะ เขาบอกว่าเป็นสนามบินที่มีไฟลท์ตรงจากเมืองไทยมาที่นี่ด้วย เราว่าเราเหมานะ แต่ก็ไม่เป็นไร ในที่สุดเราก็มาถึงเกสต์เฮาส์ของเรา ตอน นี้ หิวมาก I'm so hungry.
And then we can go, we can go and eat.
Okay. Good.
And in the evening, we go for Thai food. And stay at Thai restaurant.
Are you serious? ที่นี่ก็จะเป็นแบบ มีแบบร้านขายของ ต่างๆที่เกี่ยวกับแบบพระพุทธศาสนา พระพุทธรูป แล้วก็ของประดับตกแต่ง ของศาสนาแต่ละนิกาย ชอบกินมาก นางชอบกินไอศครีมมาก อ่า อร่อยไหม
Mm. I think it's too much frozen.
เราได้มาถึงแล้ว
ตอนเรียนเนี่ยจำได้ว่านี่คือภาพที่เราได้เห็นแล้วก็จินตนาการว่าพระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์แบบนี้ ชาวพุทธมีหลายนิกายนะ แต่ทุกนิกายเนี่ยต่างพากันเดินทางมาเพื่อที่จะได้กราบสักการะและเห็นสถานที่นี้สักครั้งในชีวิต
นี่เราก็เข้ามาอยู่ในบริเวณวัด แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในไปกราบพระพุทธองค์กัน เขาบอกว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่สำคัญที่สุดในบรรดาสี่ที่นะ เราได้ใบโพใบนี้ไปฝากแม่แล้ว แล้วก็ถ้ามีโอกาสเราจะพาแม่มาที่นี่นะ คือเป็นต้นโพ
นี่คือต้นศรีมหาโพธิ์ที่ยังคงเหลืออยู่ จากประวัติเล่าว่านี่คือต้นศรีมหาโพธิ์รุ่นที่สี่ที่แตกหน่อมาจากต้นแรก ตอนนี้อายุก็ร้อยกว่าปีแล้วนะคะ
I don't know how to <laughs> คุ้นมากเลยนี่คุ้นมาก Don't know how to play. He asked me to play with him. I said I don't know how to play. เราเดินผ่านมาแล้วก็มาเจอวัดนี้ซึ่งเป็นวัดที่น่าจะเพิ่งทำใหม่ชื่อว่าวัด นี่ เมตตาพุทธาราม ขึ้นไปดูข้างบนกัน นี่เป็นกล่องรับบริจาค สวยมาก
ระหว่างทางเดินเล่นเนี่ยเราก็มาเจอกับวัดไทยที่ทำจากโลหะเงิน สวยสุดๆ
What do you think about this temple?
Oh, it's very pretty. It looks like the temple in Chiang Rai.
โอ้คุณป้า สุดยอดจริง โอ้โอ้โอ้ <laughs> เจ็บไหมนะ ไปได้ไหม สงสารจังเลย คือแบบมองไม่เห็นนะ สงสารคุณป้าจังเลย หอดบ้านเฮาแต่เขาเขานี่จะเป็นแบบเขาเขาเอิ้นบาสมาติ บาสมาติไรซ์เป็นเขาบาสมาติเป็นอันเล็กๆ เป็นแบบแหลมๆน้อยๆเฮ้ยนี้เราจะมากินอาหารไทยกันร้านนี้ I'm so happy วันนี้เราสั่งต้มยำถ่ายไม่ทันกะเพราอร่อยดี ไข่เจียว ต้มยำ อร่อยนะ Bye bye. Thank you. It's very nice. Very nice guest house. We like it. <laughs> เอาได้เฉยเลยง่ายมาก
ออกเดินทางกันต่อค่ะทุกคนมาดูกันว่าเราสองคนเนี่ยจะแบกเป้ไปที่ไหนและเจออะไรบ้าง รอติดตามกันเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Non Sriii Journey เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ